มันบอกกาดยาตกนะมันบอกกาดยาตกนะอย่าสมน้ำหน้าตัวรัฐมนตรีตัวมันนั่นแหละตัวดีนำเชื่ออับปีแผ่ผายประชาชนสงสารคนจนเอาหายสงสารคนจนเอาหายเอาหายโรคไปทั่วเมืองไทยสิหากินจะได้โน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 ย้อนสร้อยท้องรอนี่ละเฮ็ดให้คอยนอนเก้อบ่ได้ลำมันเจ็บมันเจ็บมันจำมันเจ็บมันเจ็บมันจำเจ้านายละย่ำพากันทำซัวทำซัวเอาเงินภาษีพากันไปเที่ยวมัวมากูอาปล่อยเสียคนทำไมไม่ระวังตัวตนทำไมไม่ระวังตัวตนบอกประชาชนกาดยาตกนะสาธุให้ติดทั่วสภาสาธุให้ติดทั่วสภาที่สมนำหน้าละผู้แทนเฮงสวยเมืองไทยละป่วยมาตั้งนานเมืองไทยละป่วยมาตั้งนานละเจอรัฐบาลละไม่รู้เดียงสาไม่รู้จักพัฒนา ไม่รู้จักพัฒนารู้แต่กู้มาประชาชนเป็นนี่ถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนต้องตายถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนต้องตาย ข้างรอบสามนี่ที่แรกแม่กะ รับงานล่ำแม่นบอ รับงานล่ำ เดือนวันที่หนึ่งมกราสองมกราสามมกราสี่มกราห้ามกรา มาหยุดว่าหกเจ็ดบ่มีแปดเก้าสิบมีสิบเอ็ดสิบสองสิบสามมี ก็มาว่าโควิดก็เลื่อนออก เลื่อนออกมากุมภาว่าจะได้ล่ำอีกในจักเล็กจักหน่อยกุมภางานเขาก็มีอยู่ เกือบตลอดเดือน ก็มาเลื่อนออก ออดเดือนมีนาแม่ว่าจะได้ล่ำเนี่ยเพราะได้ให้ลูกเต้าได้กิน ประกาศว่าเลื่อนออกเขาก็เลื่อนงานเขาก็เลื่อนลงน้ำมาเมษา มาหอดเมษาแม่ก็ดีอกดีใจ แม่ก็ว่าหอดมือคือคือเมื่อวานนี่แหละคือมื่อนี้แม่จะออกล่ำวันที่วันที่เก้าวันที่สิบของเมษาเนาะ ประกาศมาว่าบ่ได้ล่ำเด้อแม่ใหญ่บ่ได้ล่ำเด้อแม่ใหญ่เจ้าภาพว่า ปัดถูกกุมมาชูนเนี่ยโควิดเนาะแม่ว่า ไปนี่บังลูกศิษย์นี่ละ แม่จะพาแต่งก่อนว่าแม่ก็ไปเขียนปวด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 ทั้งสั่นทั้งเงาทั้งเตยทั้งรอง แม่ก็มันทองเอา บางคำก็จำได้บางคำก็จำได้เพราะเราเพราะโรดดวกแม่ก็สางใส่กับโทรศัพท์เลยว่ะ แม่ก็ได้เอาเขาติ๊กต็อก ศูนย์แห้งนะ ศูนย์ไปให้เบิด ทั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างคนละมันก็ได้ล่ามปามไปนะ กอมันกอแม่จะได้เอากอจะได้ล่ำเอามาลงติ๊กต็อก ก็มาลงเรียนติ๊กต็อกไม่ได้คิดว่ามันจะไปแห้งปานนี้มันไปแห้งปานนี้แต่ก็ดีใจอยู่ เออพี่น้องก็สิได้ผู้เพิ่นมักกันละผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ต้องตีอยู่ มันก็คือว่าแหละเนาะ มันคือจังซี่ นะก็มันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าให้ได้ร่ำได้ช่วงเนี่ยให้บัก ชูนี่บักโควิดแล้วก็มีแห้งไป ละก็มันที่แรกมันเป็นจังซี่ที่มาที่ไปที่แรกก็บ่ได้ร่ำไรน้ำมันดอก บางหม่องก็ได้ร่ำบางหม่องก็บ่ได้ร่ำอันนี้ก็ยกเลิกบดพ่วงบางไงพวด แม่ก็เลยมาจับปากกาเขียนพวดพวดพวดเลยตัว ฟังเถิดปวงเจ้าภาษา ฟังเถิดปวงเจ้าภาษาโรคระบาดเข้ามารอบสองรอบสามฝ่ายรัฐไม่เคยปราบปรามฝ่ายรัฐไม่เคยปราบปรามโรคระบาดรวนลามดับไปทุกทุกที่เข้ามาครั้งนี้จนทั่วเมืองไทยเข้ามาครั้งนี้จนทั่วเมืองไทย แม่บ่ได้ขึ้นอัดอั้นอันใดได้ คือแม่เขียนไปตาม ที่แม่คิดเขียนไปตามคือแม่เห็น แม่ก็ติดตามข่าวใน YouTube ข่าวการเมืองแม่ก็ติดตามเบิด มือหนึ่งคืนหนึ่งนี่แม่สินอนตีสองตีสามแม่สิฟังข่าว แม่ฟังข่าวฟังแล้วก็ฟังเอาใส่สมองไว้สังสันจังสี่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้วางสันสิแม่ก็ฟังเอาแต่ว่าบัดมาแต่งก่อนล่ำมันกะ มันก็ฝาดง่วงฝาดง่างไปเนี่ยเป็นของธรรมดาก็ขอโทษอยู่ดอกขอโทษเด้ออย่าเว้าเนี่ยกันยังว่ามันเดือดร้อนเนาะลูกจะจะไหนหลานเก่าคนลูกอีกห้าคนผัวเมียมันอีกเป็นสิบก็อยู่ในอกแม่งวดรถงวดเลือดหนี้สินนี่ยังทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอกแม่ถ้าแม่หากินบ่ได้ก็คือเศษบักปองดอง ลูกก็ทำให้ทำหน้าบ่ได้มีเงินดับเงินเดือนอีหยังก็กินอยู่น้ำแม่เบิด อันไหนเบิดอันไหนเบิดก็อยู่น้ำแม่แม่หาบ่ได้แล้วลูกสิกินหยังก็เลยว่ามันก็เลยมีน้ำโห